ເສື້ອໂຮງຮຽນຫຍັງເນາະ?
เสือโฮงຮຽນແລ້ວຕູ້.
ຄິດວ່າเนี่ยเขาเจ้ามาจับยาม้าใช่ปะ
ຕື່ນເນາະ ເຈັດໂມງລະ ໄປສວຍໄດ໋ ໂຮງຮຽນສວຍ. ລຸກແລ້ວບໍ? ມາ ລຸກ.
ຂໍເບິ່ງຫ້ອງແມ່ໄດ້ບໍ່?
ໂອເຄ ໄດ້. ອ່ະ ໃສ່ເສື້ອເນາະ. ເສື້ອໂຮງຮຽນຫຍັງເນາະ?
ເສື້ອໂຮງຮຽນແລ້ວຕູ້.
ໂອເຄ. ສະບາຍດີໄໝ? ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
你好。
你好。
ຮຽບຮ້ອຍ. ສະບາຍດີ ນົບ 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 ນົບ.
ສະບາຍດີ.
你好。
你好。
<laughs>
ບໍ່ ບໍ່ ມາ ຢາກບອກ
ເປັນລົດ ອອກ ເອົາອັນເປ້ມາ. ໄກ່ ກຸກກຸກໄກ່. ລ້ຽວລັນ ໄປໂຮງຮຽນ. ຍ່າງໄວໆ.
ย่างไวแน่ อืม ไปย่างไปเองก็ได้ติ แม่นบ่ ย่างไปเองก็ได้ป่ะ หือ ย่างไปเองก็ได้อ้าวบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย ไปย่างย่าง ไปส่งฮอดห้องซะ เอาไปเลย ย่างเลย ย่างไปเองลูก บ๊ายบาย ไปซื้อเครื่องเข้าเรือน
ไปแม่ซื้อเจี้ย ซื้อเจี้ยแล้วก็ซื้อกะปิ ซื้อกะปิแป้งนัว คิดออกอันอันไหนแล้วก็ แวะซื้ออันนั้น
เพชร เพชรเฮางามสุดส่ำนี้แหละ พอได้เก็บกินอยู่สองสามต้นหน้าบ้าน ได้หนานเพิ่ม ได้หนานผักเพิ่มสองหนาน อยู่หน้าบ้าน น้ำก้นน้ำก่อยอยู่นี่แหละ โอ้ยสิเหยียบได้บ่ละอันนี้ โอ้ยโอ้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 ย มาพี่มาพี่ ไปส่งไอ้บิวมา สิมาเว้าอันนั้นเหตุการณ์นั้น ไปส่งไอ้บิวมื้อเช้านี้ให้ฟัง ขี่รถเขาขี่รถออกไปหอมสิบสองนี้ ออกไปหอมสิบสอง อัน เจอตำรวจเต็มอยู่หน้าบ้าน หน้าบ้านเขาเจ้า แล้วคิดว่านั่นเขาเจ้ามาจับยามาใช่ปะ ที่จริงแล้วนั่น บ่แม่น ไปแวะซื้ออันนั้นเครื่องอยู่อั่นตลาดสีไคเอื้อยนั่นแล้วแล้วว่าโอ้ อันโจรขึ้นเรือน โจรขึ้นเรือนนั่น หอมสิบสองว่าซั่นเอ้าเฮาละว่า เอ้า เฮาขี่รถไกลมาเนี่ยมื้อเช้านี้เห็นตำรวจเต็มอยู่เฮาเลยคิดว่าเขาจะมาจับยามาซั่นดอก อันตราย แกะแก่น แกะแก่นไม้ ให้ลูกค้า ลูกค้าอยากอั่นเห็นแก่นข้างในว่า มันนั่นใหม่บ่หรือว่าจั่งใด ต้องได้แกะข้างในพู้นใด ลอกออก แก่นใหม่บ่ แก่นเก่าบ่ซี้นะ แล้วก็ถ่ายรูปไปให้เพิ่น ถ่ายรูปไปให้ลูกค้า ว่าสิออกแบบอั่นสินค้าใหม่ก็ ยังบ่ทันได้ออกแบบซ้ำ โลโก้ก็ยังบ่ทันได้ ส่งรูป อ่ะ คลิปนี้โบอิ้งก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อ่า ขอขอบใจเด้อที่รับชมแต่ต้นจนจบ บ๊ายบาย